มาใส่เบ็ดนอนคืนกันครับเราจะตั้งแคมป์กันอยู่ตรงนี้ครับที่อำเภอห้วยแถลงครับผมอู้อย่างเหมาะเลยครับมีกระท่อมด้วยครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับพานแอดมีคนรู้จักอยู่ที่ห้วยแถลงครับขอบคุณพี่น้ำครับผมที่พาเข้าหมายวันนี้ครับกับพี่ปองครับผม
สวัสดีครับ
พานไก่ก็มาครับ
สวัสดีครับ
ใส่เบ็ดริมริมอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับลำชมวกกับผมครับขนของลงเนาะพี่น้องเอาของมาอย่างหลายเลยครับนอนคืนตั้งแคมป์กันทำกับข้าวกินกันถังเหยื่อผม ช่วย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  ยกไปอยู่ ปลาหมอน้อยครับพี่น้องปลาหมอน้อยโอ้อย่างเด็ดเลยเหยื่อเราวันนี้ทั้งปลาหมอน้อยทั้งปูน้อยครับผมนะตั้งแคมป์ใส่เบ็ดนอนคืนกันอยู่ที่นี่ครับ ลำฉมวกห้วยแถลงครับผม ผมจะใช้เหยื่อปลาหมอเป็นหลักเลยครับวันนี้ เพราะว่าเห็นอ่างเราสวยครับเขาว่ามีปลาชะโดดาชะโดครับนี่ชะโดพี่ก็ได้มาชะโดป๊อก ทีมงานเรามาตั้งแคมป์นอนคืนใส่เบ็ดกันอีกแล้วสนุกทุกทริปกับผมครับวันนี้จะหมานไม่หมานก็คอยดูนะครับ เอาละยังไงฝากติดตามผลงานของทีมงานเราด้วยนะครับไก่ก็หากินครับของพานไก่เนาะแล้วก็วันหยุดหาอยู่หากินครับของพานแอสครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
แยกย้ายกันไปคนละทางครับพานไก่จะไปด้านซ้ายผมกับพานแอสจะไปด้านขวาครับ สวยสวยพี่น้องสวยสวย ไม่สอนความงามของไม้พี่น้องเลยดูมันเป็นทุ่งนาเขาเรียกว่าท้ายอ่างเนาะน้ำท่วมมาถึงเลยครับนี่ ท่วมเข้ามาในทุ่งนานี่ดูไม้ดิพี่น้อง ไม่อย่างงามครับแต่ผมไม่มีเหยื่อเขียดครับ จริงๆมันอาจจะเหมาะกับเหยื่อเขียดมากเลยนี่ แต่ไม่มีครับเป็นเหยื่อลูกปลาหมอไม่เหมาะหรอกครับแบบนี้เพราะปลาหมอมันตีวงกว้างกับมันพันต้นเขาหมดแหละ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลงไปใส่ลึกๆครับเหยื่อลูกปลาหมอ แม่ถ้ามีเหยื่อเขียดมาพี่น้องเอ้ย อย่างแจ่ม หลังแรกตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย สวยเลยครับ น้ำท่วมหน้าครับ อันนี้ถอนได้เด้ออย่าใส่เด้อพี่น้องโมเมนเขาเด้อ ถอนเป็นเบื้องกว้างๆจังหน่อย นี่ ปลาหมอวิ่งดินเด็กๆๆๆ รุ่นชะโดป๊อกนะครับ พักเนียนๆจังหน่อยครับเพราะว่าปลาที่นี่ใหญ่ครับ
ข้าวสารอยู่น่ะปลาก็อยู่ในถังสีขาว
พี่นำแกบอกมีรุ่นสองโลด้วยนะครับ ปลาช่อน เผื่อไว้เผื่อไว้
ก็ไอ้ลุยไปได้เด้อ
เอาละ มันมันมันวันนี้มาหากินทางไกล ลูกหลานขอ ปลาไปเป็นกับเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหนึ่งเด้อ ลูกหลานมันมันเด้อครับ พี่น้องชาวนาเราก็ช่วงนี้น้ำท่วมเขาครับเขาก็ออกรวงแล้วบางทีก็ได้เกี่ยวแล้วครับ เราเกี่ยวใส่เรือมางี้
ตัวนี่นะวิถีชีวิตการน้ำท่วมนี่นะ
ครับผม แต่ละคันมีแต่ไม้งามๆเลยพี่น้องเลยเคยดูจะมีปลาไหมเด้อ พี่น้ำเกตีในอ่างลึกๆก็ยังมีตัวใหญ่ด้วยครับใส่มันลึกๆนี่แหละวันนี้เพราะว่าผม เหยื่อ ปลาหมอหน่อย ใส่ในน้าไม่ได้ครับ หน่อยก็เหมาะอยู่ครับเนี่ยแต่เคยดูปลาช่อนอยู่ใหญ่ๆมันจะ อยู่ลึกๆไม่ทันแล้วนะแบบนี้เลยเนาะ เนี่ย มันบิ่งติดก็อ่างเลยครับอ่างลึกอยู่นู่น มันต้องมีปลาชะโดปลาช่อนใหญ่ขึ้นมาหากินมั่งเลยเนาะริมขอบแบบเนี้ยทางนี้ก็เป็นนาหนาตึ๊บผมใส่ไม่ได้เนี่ย ถ้าเป็นเหยื่อเขียดมันย่อนได้เหยื่อปลาหมอนี่หมดซิดเลยครับ เหยื่อปูก็ยากครับแบบนั้นเหยื่อปูก็เหมาะกับแบบนี้ ป้าดพี่น้องพาชมบรรยากาศครับตะวันกำลังจะตกดินครับ บรรยากาศท้ายเขื่อนลำฉมวกครับผมครับ อำเภอห้วยแถลง โคราชบ้านเล่าครับผมยังมีสถานที่สวยๆงามๆหลายที่เลยครับผมก็เพิ่งจะเคยมาครับพี่น้อง งามจริงๆครับอ่างเก็บน้ำเขา บรรยากาศยามเย็นวันนี้ งดงามเหลือเกินครับ จักหน่อยจักหน่อยพี่น้องแก้เคล็ดแก้เมื่อย
ในก็นักกว่าเก่าอีก ในวันนักกว่าเก่าอีกลงไปลื่นหัวกันนะ
กันนากันน้อยหน่อยนะคนนี้ก็ได้ ใช่ไหมกันนากันน้อยหน่อย
กันนาหน่อยได้แต่ว่าน้ำยังลึกเลย
น้ำท่วมได้ น้ำก็ท่วม ท่านแอดจะทำอะไรให้เรากินครับวันนี้ วันนี้เราลืมของหลายอย่างครับน้ำมันก็ไม่ได้เอามาครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็มันอยู่นี่หมู
เดี๋ยวอุหมูเลยครับเอายังไงก็อร่อยแล้วครับผม อยู่ป่าอยู่ดง
ไปโน้มันฟ้าฟ้าเขา ปั่นหมูฟ้าเขาไปไหนนี่ไป
ไหนก็เสียบเลย ฝาเขียวนะ เอ๊ะพี่น้องไอ้สูตรนี่ใส่ฝาเขียวเลย ใส่ซอสฝาเขียวครับพี่น้อง
ไม่ลำหวายเลย เออ
ซอสฝาเขียวครับ
เอาบอกอย่างแล้วผ่านไก่บอกให้ใส่ฟ้าเขียวได้ก็เด็ดแล้วลงเลย ยากอะไรเนี่ย
เจ้าหาไปถึงไหนเนี่ย
หาพูด
เรียบร้อยครับพี่น้องมื้อเย็นของเราพร้อมแล้วครับไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ ปลาเผาด้วยเนาะ โอ้ชะโดป๊อกชะโดเผา โอ้ยวันนี้ลืมเอาถ้วยเอาชามมารีบโพดครับผมครับ เลยกินข้าวในกล่องโฟมกันเลย กินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง อ่ะมา เสียบบ่เสียบบ่ กินไงก็อร่อยดอกเนาะอยู่ป่าอยู่ดง กินข้าวกินข้าวครับผมกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปยามเบ็ดกันครับเนาะ สองทุ่มพอดีแล้วครับ เดี๋ยวรอบแรกก็รู้ครับว่าหมูหรือจะว่านอนหรือว่าไปต่อ <laughs> ปลาโดมกครับปลาโดมก
เออหนึ่งนี้
ปลาโดมกปลาโดมก
ใครก็มามา
ตรงนี้ดี
เจ็บบ่เจ็บบ่ เออกินไงก็แซ่บตัวครับพี่น้อง
นึ่งข้าวกล่องครับ
ปลาช่อนมกปลาช่อนผู้ใดเนาะนี่เนาะ ของพันเอสบ่
ของผมนี่แหละ
มันเป็นนำ
พี่น้ำโอ
ตีเบ็ดแดก้
ไตเบ็ดฝรั่งนี่ครับเนี่ย
ครับ
อืมปลาตาบอด
อืมเนื้อหวานจอยเลย
ตายแล้วก็บอดมันแล้ว
อิ่มข้าวอิ่มน้ำแล้วครับเดี๋ยวจักหน่อยไปยามเบ็ดกันเนาะ พอได้รุ่นอยู่กับผมผมใส่สามสิบหลังวันนี้เหยียบปลาหมอหน่อย
เอาเปรียบไปเลย
ก็เหยียบปูอีกสี่ห้าหลังครับ ไปรุ่นกัน <laughs> พันไก่หลังแหลกกันดึงเลยพี่น้อง มีตัวนี่
มีตัว
อุ้ยหลังเลขเลยอ่ะปลาไหล
อืม
นี่อ่ามีแต้มก็เอาละ เดี๋ยวตัวใหญ่ก็น่าจะมี อ่ะมันมามันมานะ พันไก่คิดถูกแล้ววันนี้ครับมาปลาไหลครับ นี่ เวลายามรอบแรกครับผมสองทุ่มกว่าๆครับ เดินเดินดูมาก็ยังนิ่งๆอยู่กับผม มันจะคือไม่ได้นี่พี่น้องเอ้ยคันไหนก็ฉี่เจ้าดองเจงแดง เตียดินเล็กๆๆ โอ้บางทีปลาใหญ่ขึ้นรอบเช้าครับผมรอบดึก หลังนี้เหยื่อหมดครับ โอ้ยผ่านพ้นจะหลอดเหี่ยวไหมเนาะวันนี้ จนจะหมดเบ็ดเลยครับพี่น้อง ยังไม่เห็นจักหยึกจักยากเลย มีเหยื่อมดแบบเนี้ยสองสามหลังครับ เหยื่อมดไปเฉยๆไม่มีรอยดึงอะไรเลย สงสัยปลาหมอดินรุดครับ รอลุ้นรอบดึกกันอีกสักรอบ หมอดินดีจุนนะมีปลาช่อนใหญ่ๆ กินดึงนะ โอ้ยมันมันจากตัวเถิด <laughs> ครั้งสุดท้ายแล้วครับ สรุปรอบแรกผ่านพ้นแห้วครับผมครับไม่ได้สักตัวเลย อืมเอา รอรุ่นรอบดึกครับ เดี๋ยวดึกๆจะมายามอีกรอบหนึ่งครับผมดูเปลี่ยนเหยื่อไว้บางทีปลาไซโลปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยมันขึ้นช่วงตีสองครับตีสองตีสามอย่างเงี้ยประมาณนี้นะหรือไม่ก็กินขอนแจงเลยครับช่วงตีสี่ตีห้าเลย นะปลาบางหมายมันเป็นงี้ครับ เอายังมีความหวังกับผมตราบใดที่ยังมีเหยื่ออยู่ในเบ็ดนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันอีกครับอีกรอบนึงกลับไปยังแคมป์ครับผมทีมงานเราน่าจะได้อยู่ครับอันเอสน่าจะได้หลายตัวด้วยนะ วันหยุดหาอยู่กินนะครับไปดูภาพได้ที่ YouTube และ Facebook วันหยุดหาอยู่หากินครับ ทีมงานเรากลับมาแล้วครับ
เอ๊ะทำไมเป็นไฟมันได้วะ
มีติดไม้ติดมือกันอยู่เนาะแต่ผมแห้ว อันนี้เห็นว่าได้สามตัวนู่นนะพี่น้องไม่ธรรมดาเหยื่อเขียดนะ คือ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 
อืม น่ะคนใดคนใดปลาดิ
แต่พานไก่ดิไหลอยู่ดอก
ทางไก่จะได้หลายครับ
นั่นดินั่งอยู่นี่
ซาปลาไหลเนาะ
ปลาไหลแล้ว
นี่ตัวงามอยู่เลยเนาะเออเออพอมีความหวังครับผมมันมีปลาอยู่แต่
มีปลาอยู่แต่ว่ากินยากมาก
ทำไมมันเออมันไม่กินเนาะ
ครับเดี๋ยวไปปล่อยปลาก่อนครับ โอ้ยเอากายไปทางไหนก่อน
เอาไป ไปปล่อยปลาเนี่ย
<laughs>
เชิญเลยครับ
ก็ไม่ใช่แค่ผมนะครับที่ไม่ได้ครับพี่ป๋องก็ไม่ได้คือกัน มีแต่ได้แต่พานเอสนี่แหละครับ
เจ้าครับ
<laughs> รอดูรอบเช้าแล้วพี่ป๋องเนาะ
ครับ
ปลาเดินหงายดาววันนี้พี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะยังไง
เดินหงายจังปางอยู่นู่น เดินหงายครับ
คนคนใดปลาอยู่นั่นแหละนี่เดี๋ยวก็เปิดไฟเดี๋ยวก็เปิดไฟ
ปลากินดึกแหละแบบนี้ รอลุ่นดึกๆเช้าๆนะครับ
ตัวไหนตัว
อันไก่กลับมาแล้วครับผม อันไก่เน้นปลาไหลครับได้เป็นโลแล้วมั้งนี่ปลาไหลพี่น้อง เนี่ยประมาณอยู่ครับวันนี้ประมาณในสูตรลาบปลาไหลครับโอ้โหทีเด็ดแหละ ตัดสินใจแล้วครับพี่น้องบ่พยายามรอบสองนะครับนอนเลยแหละครับผม เพราะว่าบ่คือครับสถานการณ์วันนี้ ไม่คือก็นอนไม่เป็นไรหรอกหาอยู่หากินก็มันจะมีวันหมานวันไม่หมานเนาะพี่น้องเนาะ สถานการณ์น้ำมันเปลี่ยนป่าก็เปลี่ยนครับ ถ้าไม่คือก็นอนเก็บแรงไปไว้ทริปหน้าก็ได้นะ ครับอรุณสวัสดิ์ครับ เช้าแล้วครับผม วันนี้มีฝนนิดๆนะครับ มีหมอกจางๆครับ ปลาก็เงียบเงียบครับ ไม่รู้ตอนเช้าจะเป็นยังไงนะผมกลัวเหี่ยวเหลือเกินวันนี้พี่น้อง ยังไงถ้าเหี่ยวก็ถือว่ามาชมบรรยากาศห้วยแถลงนะครับ <laughs> นู่นครับเบ็ดผมอยู่ด่านนู่น ยามเมื่อคืนรอบหนึ่งครับตอนสองทุ่มก็เงียบปึ๊ด เอาไปดูตอนเช้าครับผมเผื่อปลาใหญ่ขึ้นตอนเช้าเนาะ ไปดูเบ็ดกันครับ เดี๋ยวพี่น้องถ้าประมาณวันนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปพาพี่น้องชม บรรยากาศดีๆที่ห้วยแถลงนะครับ <laughs> ออกตัวไปก่อน บ่มั่นใจอีหลีวันนี้ อ๋อคันของพานแอดครับ ดูสะออนเบ็ดเขาครับมันคือจมคักแท้ครับนี่ เดี๋ยวนู่นพันอุ้มลุ่มนู่น โอ้ยังมีปลาช่อนแล้วเนาะมาดูพัน เดี๋ยวจักมีตัวไหมดูรอยมันดิ้นโอ้ยแอนตัวใหญ่อยู่ดอกคุย รอยมันดิ้นครับพี่น้อง ปลาตีเวิงเลย ผมว่ารุ่นโลละดูแหมมันดิ้นไปนุ่นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวให้พันเอสมันรุ่นให้ดูครับ หืม บ่น่าแม่ มาดูดูมาดูดู อยู่อยู่อยู่นะอยู่อยู่
จะอยู่ไหมเนี่ย
นี่มันตีวง
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอยู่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 
ดิ้นดิ้นดิ้น
เอาละเอาละ
ปลาช่อนเลยเนาะดิ้นนี่ทรงนี้เนาะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
คือดูใหญ่ไหม โอ้มีอุ้ยนั่นหัวมัน
โอ้
ดูดูดูหัวหัวหัว
เห็นหัวลูก โอ้ตัวงามอยู่
งามอยู่
เห็นว่า ระดับมัน ดิ้นได้นู่นเลยื
อ ม
โอ้มันหมานครับ โอ้
เอาจัดการจัดการ
ใส่ของเลยครับ
ที่ได้รีบไปยามหลังอื่นครับเดี๋ยวจะลุด แสดงว่าพอมีรุ่นตอนเช้า
วับเอาละ เรียบร้อยอ่ะ ดูหลังต่อไปกันครับ มันหมานครับผม
เฮ้ยรุ่นเบ็ดพี่น้องอู้ผ่านแอดมาลงอู้ผมก็มีรุ่นเหมือนกัน ป๋าแสดงว่าป๋าคืนน่ะที่เหลือมันจะกินเหยื่อเอ่อปลาหมอไม่ตอนแหละเนาะ
ใช่
เหยื่อเรือครับพี่น้อง ที่ไม่ได้รุ่นเลยนี้เนาะงามปะนี่เนาะหาย หลังนี้ก็งาม ไก่มดเบ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็นวีเห็นแววเลย <laughs> ตัวเด้อ หลังรองสุดท้าย ไม่ เห็นตัวหมอดิน เอาละเหลือหลังสุดท้ายอยู่ตรงนู้น กินหลังสุดท้ายเถอะนะ โอ้ ยหลังสุดท้ายมองไปก็จอดอ โอ้ยเหี่ยวจริงๆ เหี่ยวจริงๆพี่น้องเอ้ยเหี่ยวก็จะว่ากันเด้อหาอยู่หากิน เอาเหนียวนอนไม่ได้ครับวันหมานก็หมาน วันไม่หมานก็อย่างนี้เลยครับ พิษจังหวะน้ำพิษจังหวะอะไรบางอย่างเนาะ ป่าเงียบปัดเลย เอาละกลับแคมป์ครับผมครับ
ไม่มีเตรียมเพิ่มครับผม
วันหลังข่อยมาหาปลาไหลกันละมั้ง ปลาไหลคืออยู่ครับผมทานไก่ใส่ปลาไหลอย่างคือครับ นี่เนี่ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเรามาลุยปลาไหลกันดีกว่านะหมายสวยๆครับ <laughs> แห้ว ทีมงานเรามาครบหมดแล้วครับผมก็มีแต่พานไก่แหละครับที่ได้ปลาครับผมเป็นปลาไหลครับวันนี้ครับ พานเอสก็ได้
ตัวใหญ่ตัวนึง
สองตัวนี่ตอนเช้า คือเบตัวนั้น
อีกตัวหนึ่ง
ทีมงานเราก็เตรียมเก็บของกลับบ้านครับพี่น้อง แต่มีเรื่องฝากเรื่องนึงครับฝากเก็บขยะกันเด้อครับทีมงานผมเก็บขยะอย่างดีครับไม่ว่าจะไปที่ไหนครับผมเนี่ยดูได้เลยครับบริเวณอาณาบริเวณนี้จะไม่มีขยะเลย เราเก็บอย่างดีครับแล้วก็ ฝาก เอฟ ซี ครับที่ชอบหาอยู่หากินทางไกลก็ ไปไหนก็เก็บเลยครับเด้อเขาจะได้ไม่ว่าเราเราไปทางไหนเขาจะยินดีต้อนรับครับผมครับ นี่มาไหนน่ะ
เพื่อนผมไหม
นี่ครับ
เออ
เอ
เหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มเนาะ
อเอาวันของพันไก่ครับผมเออทำนี้ก็โอเคละ
เหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มนะ
คุ้มคุ้มคุ้มเหยื่อเนื้อไก่ครับพี่น้อง
ค่ารองเท้าบูท
ไม่ต้องหาเหยื่อยากเลยแม่ดีจริงๆ
ค่ารองเท้าบูท ทำไปด้วยเดี๋ยวหยิบพัดให้กิน
<laughs> ปลาช่อนพี่น้ำครับตัวนี้ ตีเบ็ดฝรั่งได้ครับแหมมันก็มีรุ่นนี้นะพี่น้องเอ้ยแต่ทำไมมันไม่กินเบ็ด นี่นะเอ้ยนี่นะรุ่นนี้นะ รุ่นโลนะแต่ทำไมไม่กินเบ็ดครับผม กินเบ็ดฝรั่งเฉยเลย สายแล้วครับผมครับกูเบ็ดเรียบร้อยกันทุกคนผลงานก็ผมน่ะแห้วพานเอสพอได้ปนครับพานไก่ถือว่าหมานปลาไหลครับพี่น้ำก็ได้ตัวหนึ่งรุ่นโลกว่าๆครับพี่ป๋องได้บ่
เหี่ยวครับ
แห้วเหมือนกันโอ้จับมือครับพี่ป๋อง
ได้เลยครับ
โอ้จับมือครับวันนี้เรามีผมมีหมูแห้วครับผมครับโอ้ไม่เหงาไม่เหงาละแต่ยังไงฝากกดติดตามกันครับผมทีมงานของเรานะครับเดี๋ยวพาไปหาอยู่หากินไปไปเรื่อยๆกับผมครับวันนี้เรามาห้วยแถลงครับผมครับวันไหนจะไปที่อำเภอไหนก็ฝากพี่น้องทักทายมาได้นะพี่น้องในโคราชอ่ะอยากให้มาพี่มาอยากให้มาจุมพวงคอมเมนต์มาได้ครับผมครับฝากติดตามทีมงานเราด้วยครับวันหยุดหาอยู่หากินของเซียนแอดครับ
พี่ได้ทำอะไร
ขอบคุณครับ
พานไก่ครับผมไก่คนหากินเนอะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่น้ำกับพี่ปองครับที่พาเข่าไม้ห้วยแถลงวันนี้เนาะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าแน่นอนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวได้มาห้วยแถลงอีกครับรอจังหวะน้ำจังหวะป่าก่อนเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ